นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One piece, one, one piece.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดใหม่ๆนะครับที่มีการเปิดเผยมาล่าสุดเกี่ยวกับการ์ตูน One Piece เนี่ยแหละที่จากในคลิปที่แล้วนะครับเราได้เอาข้อความจากอาจารย์โอดะผู้เขียนแล้วก็กำหนดการในวันที่ 8 มิถุนายนนะครับว่าในช่องทางอย่างเป็นทางการของ One Piece เนี่ยเขาจะมีอะไรมาเปิดตัวเปิดโชว์ให้แฟนๆ One Piece ได้ว้าวกัน ก็มีหลายเรื่องนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะเกี่ยวกับ One Piece Film Red นั่นแหละ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับผมก็เลยทำแยกออกมาเป็นหัวข้อหัวข้อไปเพราะว่าอย่างเรื่องที่ confirm ว่า One Piece นี่จะเข้าสู่ภาคสุดท้ายแล้วก็ในคลิปก่อนหน้านั้นผมก็ชิง confirm ไปก่อนแล้วด้วยก็เลยยกยอดไว้พูดทีหลังได้ครับเรื่องพวกนี้ <laughs> โอเคในวันนี้เราเลยจะมาพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครอุตะนะครับตัวละครหลักของ One Piece Film Red นะครับซึ่งต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทาง Dex Club ด้วยนะครับที่มีการรวบรวมข้อมูลให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นไปอีก รายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครอุตะที่มีการเปิดเผยมาล่าสุดนะครับก็มีการเปิดเผยว่าเธอคือนักร้องสาวสุดยอดสตรีมเมอร์แห่งโลก One Piece นะครับเจ้าของฉายาดีว่าที่ผู้คนรักมากที่สุดในโลกจัดว่าเป็นแนวแนว VTuber ในโลก One Piece นะครับแม่ถือว่าทันสมัยไม่ตกเทรนด์จริงๆนะครับโลกใน One Piece ยุคที่มีโจรสลัดเพ่นพ่านกันมากขนาดนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นการเล่าถึงวงการบันเทิงในโลก One Piece เลยว่า พวกเขาเนี่ยดูละครดูซีรีส์ดูอนิเมะกันในช่องทางไหนฟังเพลงอะไรชอบศิลปินอะไรชอบเข้าเว็บอะไรดูไลฟ์สดของใครเป็น FC ใครบ้างอะไรแบบนี้มีเล่าค่อนข้างน้อยนะครับซึ่ง ใน The Movie นี้นะครับตัวของอุตะนั้นนะครับเธอเป็น สตรีมเมอร์นะฮะที่ทำการไลฟ์สดผ่านช่องทางแมลงโทรสารนะครับซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าการไลฟ์สดผ่านแมลงโทรสารเนี่ยก็มีให้เห็นออกบ่อยนะฮะอย่างนึกออกล่าสุดนี่ก็โดฟามิงโกที่ไลฟ์สดโชว์ไปทั่วเดรสโรซาอะไรอย่างนี้หรือในมารีนฟอร์ดที่มีการ live stream นะครับไลฟ์สดโชว์ไปทั่วโลกนั่นเอง แล้วสตรีมเมอร์อย่างอุตะนี่ก็มีผู้ติดตามเยอะมากๆนะครับเรียกว่ามี follower จำนวนมหาศาล เพลงของเธอก็เพราะมากๆเลยทีเดียวในขณะที่ตัวตนจริงของเธอเนี่ยยังดูลึกลับนะครับเพราะว่าไม่เคยออกไปแสดงสดที่ไหน ทีนี้พอตัวของอุตะนั้นเนี่ยจะมีการแสดงสดบนเกาะเอเลเกียหรือเกาะแห่งดนตรีนะครับที่มี CG งดงามมีพืชพันธุ์ผลหมากรากไม้เติบโตอยู่รอบๆซากปลักหักพังออกแบบ location มาได้สวยใช้ได้เลยทีเดียว พออุตะจังจะมีการแสดงสดเนี่ยคนก็เลยฮือฮากันไปทั่วโลกนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการเปิดเผยตัวครั้งแรกของอุตะจัง เหล่าผู้คนมากมายรวมถึงเหล่าโจรสลัดชื่อดังบนโลกวันพีซที่เป็นแฟนคลับของเธอเนี่ยก็เลยมาซิมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับเผลอๆเนี่ยไอ้นี่ที่มันขยำมือถือไอ้แมลงโทรสารโฟน 13X ทิ้งนี่ก็อาจจะเพราะว่าโมโหพวกพลเอกคนอื่นหรือว่าพวกโคบี้นะฮะที่ไม่ยอมจองบัตรแถวหน้าให้ ก็เลยอดไปยืนโบกแท่งไฟให้อุตะจังอะไรแบบนี้ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือนักร้องสาวไอดอลขวัญใจผู้คนทั่วโลกนั้นเนี่ยเป็นลูกสาวของแชงส์ผมแดงนะครับ4จักรพรรดิที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก แล้วก็เป็นเพื่อนของลูฟี่ในสมัยเด็กด้วยนะครับผม ซึ่งดูจาก moment เล็กๆที่ใส่มาในตัวอย่างนี่ก็จะออกแนวๆให้คนดูเข้าใจว่าอ๋อเขาสนิทกันครับอะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งคนที่ชอบแล้วก็รู้สึกว้าวเลยว่าโอ้โห สุดยอดเลยครับ มีการวางตัวละครไว้ได้ดีมากๆ ที่แท้เธอเป็นเพื่อนสนิทของลูฟี่ในตอนเด็กนี่เอง จะรู้จักกันมาตั้งแต่ต้นก็ไม่แปลก เรือของแชงก็จอดอยู่หลัง background ให้เห็นเลยว่านี่ลูกสาวแชงนะ อะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามีคนที่ชอบก็อาจจะไม่มีคนที่ไม่ชอบเลยนะครับ เพราะยังไงก็ต้องชอบ หรือคนที่ไม่ได้ชอบก็อาจจะไม่ถึงกับไม่ชอบนะฮะ แต่อาจจะแค่รู้สึกเอ๊ะอะนะฮะข้องใจเล็กน้อยว่าแหม จับยัดมาน่าดูเลยนะ เป็นเพื่อนลูฟี่ที่รู้จักกันตั้งเด็กๆเลยเหรอ อุ้ยตายตกใจจังเลย รู้จักกันดีเพราะนี่เป็นลูกแชงเล่นกันเล่นกันกับลูฟี่ที่หมู่บ้านฟูชาเนาะแม่ สุดยอดแห่งการ
แผลแต่ ไหลฉีกเย็บ5 เข็มร้องยังหมา
นี่มันอะไรกัน multiverse มีจริงอย่างนั้นเหรอ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็อยากจะบอกว่า 1 คือมันเป็น The Movie นะครับผมหรือก็คือภาคพิเศษ ซึ่งการ์ตูนภาคพิเศษของเรียกว่าเป็นอนิเมะโชเนนในสมัยก่อนนะฮะในยุคประมาณช่วง 90 อะไรพวกนี้ภาคพิเศษคือภาคพิเศษจริงๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องหลักหรือว่าไม่ได้ส่งผลหรืออะไรกัน คือดูเอามันดูจบแล้วก็จบกันอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะให้อะไรมันเกิดขึ้นก็ได้ ในส่วนของ One Piece เนี่ยยังคงความเป็นภาคพิเศษแบบนั้นอยู่ ในขณะที่อนิเมะที่เป็นแนวโชเนนในนิตยสารหัวเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักเลยหลายๆคนในยุคนี้ก็อาจจะไม่ค่อยอินกับคำว่าภาคพิเศษของยุคก่อนอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าสำหรับแฟนๆวันพีซหลายๆคนน่าจะชินแล้วนะฮะก็คือทำใจแล้วก็สนุกไปกับเนื้อหาในภาคนั้นก็พอนะครับผมเข้าไปดูแล้วก็จบแล้วจบกันอย่าไปซีเรียสมาก 2 คือมุกแบบนี้เคยใช้แล้วนะครับใน movie เก่าๆผมจะยกตัวอย่างให้ว่าอย่างในภาค The Movie 5 นะครับที่ชื่อภาคอะไรนะภาคฤทธิ์ดาบศักดิ์สิทธิ์สกิดบ้องต้องสาบป้าป้าบดาบเดียวหัวเขียวเสียวสถานอะไรสักอย่างที่จะมีการเล่าถึงตัวละครอย่างซากะนะครับเพื่อนสมัยเด็กของโซโลนะครับ เป็นเพื่อนสมัยเด็กอีกแล้วแล้วก็เรียกว่าสนิทกันแบบดวลดาบมาด้วยกันเลยอะไรแบบนี้ แต่ของอุตะเนี่ยน่าจะมี story และก็เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็แน่นอนว่าการดึงเอาอะไรมาเล่าแบบนี้เนี่ยก็ไม่กระทบไทม์ไลน์หรือว่าเส้นเรื่องหลักแต่อย่างใดนะครับหรือต่อให้กระทบก็จะมีคำว่านี่ภาคพิเศษนะจ๊ะมาโชว์หลาอยู่ตามนั้นนะครับผมขอให้สนุกไปกับเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้นม้วนเดียวจบในนั้นกันแล้วกัน ส่วนเรื่องที่ว่าอุตะจะเป็นลูกจริงลูกปลอมของแชงค์นั้นเนี่ยก็อาจจะให้เป็นลุ้นเอาเองในเรื่องนะครับแต่ที่รู้ๆตอนนี้ก็คือ ในตัวอย่างเนี่ยลูฟี่เป็นคนบอกเองว่าอุตะเป็นลูกสาวของแชงนะครับแล้วก็มีฉากย้อนอดีตให้เห็น2คนนี้เนี่ยเล่นกันเล่นกันนะครับส่วนแก๊งหมวกฟางที่เป็น Subscriber Follower ของอุตะจังเนี่ยก็ตื่นตกใจกันใหญ่ว่าโอ้โหลูฟี่รู้จักกับสุดยอดนักร้องไอดอลชื่อดังขนาดนี้เลยเหรอนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามีฉากการต่อสู้กันที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังสู้กับอะไรบางอย่างนะครับไปงานคอนเสิร์ตไอดอลแต่ทำไมมีการสู้กันนั่นแน่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยและตัวละครลึกลับที่ผู้คนต่างให้ความสำคัญและให้ความสนใจกันทั่วโลกอย่างกอร์ดอนเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่และจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าลูฟี่เคยตะโกนลั่นเอาไว้ใน trailer teaser สั้นๆอันก่อนว่าถ้าแชงรู้ว่าลูกสาวตัวเองจะไอ้นั่นไอ้นี่อะไรแชงต้องไม่อยู่เฉยแน่นานนะครับในขณะที่ผมก็ยังเชียร์ให้พลังของอุตะเนี่ยเป็นพลังเกี่ยวกับความฝันนะครับเพราะว่าจะได้เล่นอะไรๆได้เยอะแยะเลยแหละในการเล่าเรื่อง และจะทำให้แฟนๆหรือคนที่ไปดูนี่คือไม่ขัดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็รอลุ้นกัน ซึ่งในส่วนของตัวละครอุตะก็ยังไม่จบแค่ใน The Movie นะครับผมเพราะว่ามีการเดบิวต์อุตะในรูปแบบของ VTuber นะครับตามกระแสนิยมที่กำลังดังเปรี้ยงปร้างในญี่ปุ่นเพราะว่า VTuber นี่ในญี่ปุ่นเรียกได้ว่าโกยรายได้แบบมหาศาลจนน่าตกใจเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเรียกว่าอุตะโปรเจกต์นะครับโดยสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเพลงนะครับอย่างที่เราเห็นใน trailer ล่าสุดของ One Piece Film Red ว่าเพลงแม่งเพราะชิบหายนะครับโดยเพลงประกอบภาพยนตร์ที่มีการเปิดเผยมาก็คือเพลงชินจิไดนะครับที่แปลว่ายุคสมัยใหม่นะครับโดยมีคุณนากาตะยาสุทากะนะครับโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงที่เคยมีผลงานให้กับวง Perfume นะครับเจ๊แคลรี่ปามิวปามิวเนี่ยมาเป็นผู้แต่งเพลงนี้แล้วก็ให้คุณอาโดะนะครับเป็นคนขับร้อง ซึ่งในส่วนของการพากย์ตัวละครอุตะใน One Piece Film Red เนี่ยก็จะได้คุณนาซึกะคาโอรินะครับมาให้เสียง แล้วก็ในส่วนของการร้องเพลงของอุตะเนี่ยก็จะได้คุณอาโดะนี่แหละมาให้เสียงในส่วนนั้น โดยอาโดะจังนี่ก็เป็นนักร้องที่ใช้นามแฝงนะครับแล้วก็ไม่เปิดเผยตัวจริง โดยมีการเดบิวต์เมื่อปี 2020 นะครับตอนนั้นเนี่ยเธออายุ 17 ส่วนในปัจจุบันก็อายุ 19 แล้วนะครับเป็นนักร้องหญิงที่มาแรงนะครับแล้วก็เคยได้รับรางวัลนักร้องญี่ปุ่นหญิงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากเวที Mnet Asian Music Award ของเกาหลีใต้ด้วยนะครับหรืองานมาม่านั่นเองเรียกว่านี่เขาได้แรงบันดาลใจจากคุณอาโดะเนี่ยเอามาแต่งเรื่องกับ create ตัวละครอุตะใน One Piece Film Red หรือเปล่าวะเนี่ยเพราะคุณสมบัติคุณอาโดะนี่ก็เป็นนักร้องสาวยอดนิยมนะครับที่มีแฟนๆล้นหลามทั่วโลกไม่เปิดเผยตัวจริงเหลือแค่ว่าในชีวิตจริงเธอต้องเป็นลูกสาวแชงเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซึ่งชินจิไดของคุณอาโดะนี่ก็มีการวางขายแล้วบน store เรียบร้อยนะครับทั้งชื่อเพลงเวอร์ชันญี่ปุ่นและเวอร์ชันอังกฤษนะฮะและนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการให้เหล่าโปรดิวเซอร์นะครับนักแต่งเพลงนักดนตรีชื่อดังเนี่ยมาพากันแต่งเพลงให้กับคุณอาโดะร้องในฐานะตัวละครอุตะนะครับราวกับว่านอกจากอุตะเนี่ยจะเป็นสุดยอดนักร้องไอดอลในโลกออนไลน์ของเหล่าโจรสลัดในวันพีซแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสุดยอดนักร้องไอดอลในโลกออนไลน์ของเราจริงๆด้วย ซึ่งก็มีรายชื่อเหล่านักดนตรีนักแต่งเพลงมากมายนะครับ เช่นวงมิเซสุหรือ Mrs. Green Apple นะครับ วงนี้ผมรู้จักจากเพลงเปิดอนิเมะ NN no Shobotai นะหรือหน่วยผจญคนไฟลุกนะครับ ผมโคตรชอบเพลงนี้เลยก็เลยจำชื่อวงเขาไว้นะนี่ถ้าไม่ติดเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็ผม insert เพลงอัดหน้าเพื่อป้ายยากันไปแล้ว แล้วก็มีคุณวอนดี้นะที่เพลงเปิดอนิเมะเรื่องโอซามะแรงกิ้งนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยคือผมสะดุดตรงชื่อของคุณฮิโรยุกิซาวาโนะเลยทีเดียว เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนคลับที่ปลื้มผลงานของเทพซาวาโนะมากๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับคุณฮิโรยุกิซาวาโนะเนี่ยแกเป็นนักเปียโนนะครับนักดนตรีนักแต่งเพลงให้กับละครภาพยนตร์และก็อนิเมะซึ่งฝากผลงานเทพๆเอาไว้กับอนิเมะหลายเรื่องมากๆโดยเฉพาะ Guilty Crown กับ Attack on Titan นี่ผมชอบชอบแล้วก็มีศิลปินชื่อดังอื่นๆอีกมากมายนะครับยกไว้แค่นี้แล้วกันไม่งั้น3วันก็ทำคลิปไม่เสร็จซึ่งกลุ่มนักดนตรีนักแต่งเพลงเหล่านี้ก็จะทำเพลงให้กับคุณอาโดะแล้วก็มี MV ด้วยนะครับเป็นหนึ่งในอุตะโปรเจกต์นั่นเอง รวมๆก็คือเพลงของอุตะนั้นเพราะแน่นอนนะครับแล้วก็ความรู้สึกหลังดูตัวอย่างของ One Piece The Movie Film Red เนี่ยสำหรับผมก็คือเพลงเพราะจัง ส่วนเนื้อเรื่องก็คือต้องไปรอลุ้นความสนุกกันนะครับความสนุกเลยทีเดียว และทางด้านคุณภาพอนิเมะที่มีการเอาตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยคือ CG งานดีมากนะครับส่วนงานภาพก็น่าจะรีบน่าดูมีทั้งงานสวยเนียบนะครับกับแหมรีบจังเลยนะปะปนกันไปนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอดไม่ได้ที่จะยกไปเทียบกับงานภาพในอนิเมะภาควาโนะซึ่งช่วงหลังเนี่ยเขาทำเทพมากแต่ก็อย่างที่เราเคยนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวอนิเมะไปแล้วนะครับในคลิปนู้นซึ่งอยู่ในช่องนี้นี่แหละนะฮะว่า The Movie เนี่ยเป็นของทีมนี้ส่วนวาโนะเป็นของทีมนั้นนะครับสามารถย้อนไปดูได้เลยส่วนรายละเอียดอื่นๆของอุตะจังเนี่ยคร่าวๆก็เปิดเผยมาทั้งหมด แค่นี้นะครับเรียกว่า ครึ่งหนึ่งเนี่ยแม่งเป็นการโปรโมทสิ่งที่จะแบบว่าจะนำมาขายในภายภาคหน้าอะไรแบบนี้ก็ ถือว่าเจ๋งดีนะครับเผื่อว่าคนที่ไปดู One Piece Film Red แล้วปรากฏว่า Film Red นี่สนุกมากแล้วก็ผู้คนเนี่ยชื่นชอบตัวละครอุตะมากๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการตามผลงานกันนอกรอบมีของขายนู่นมีเพลงนี่โอ้โหทำออกมาอลังการให้สมกับเป็นครบรอบ 25 ปี One Piece อะไรแบบนี้นะฮะดังนั้นสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับรายละเอียดที่เพิ่งเปิดเผยมานะครับของอุตะเพื่อนในวัยเด็กของลูฟี่นะฮะแล้วก็ลูกสาวของแชงผมแดงนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่นั่งฟังมาจนถึงจุดๆนี้แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามนะครับการกดซับกดไลค์กดแชร์หรือว่าการคอมเมนต์พูดคุยกันนี้นอกจากจะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากมายแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นคลิปผมมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฝันดีทุกคนนะครับนอนเช้าอีกวันแน่เลยว่าดูท่าแล้วไม่ตัด